เราคนดูทุกๆคนวันนี้มาอยู่กับผมช่อง บี เค Art Boo เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ทำการคนดูเคยเจอป่ะแบบ ไอ้พวกที่มันชอบลงบนหลังคาโรงงานอะแล้วมันดักยิง บนหลังคาโรงงานอะเคยเจอป่ะ ใครเคยเจอคอมเมนต์ไว้ด้วย อืม เดี๋ยวผมจะมาต่อยให้หมดเลยไอ้พวกที่ชอบลงหลังคาโรงงานเนี่ย ผมก็เป็นคนชอบลงหลังคาโรงงานแล้วไง เขาอยากต่อยมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแรงเลยนะ ลบคือลบเลยจังหวะนี้ แรงผม ลบก็คือลบ หรือไงดีวะ หรือเล่นโหมดธรรมดาก็ได้มาโหมดธรรมดาก็ได้คนดู ถ้าเกมแรกไม่มีใครลงผมก็จะไม่ลงเพราะแรงนี่มันเสี่ยงมาก อัดคลิปแต่ละคลิป ผมยังตอนแรกอยู่ในคนดูไม่ต้องตกใจนะทำไมแรงผมตก เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยว เหตุการณ์อยู่ แป๊บนึงนะ ใครที่อยากได้อล็อกช่วงลดฟรีๆคนดูก็ไปซื้อได้นะแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเองอ่ะคนดูไปซื้อได้นะก่อนที่มันจะไม่ลดนะคนดูใครที่อยากได้ สำหรับอาร์ล็อกหรือเอล็อกก็เรื่องของคุณ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน เออเข้าเกมสักที ไม่รู้จะมีคนลงกับผมป่ะคนดู โรงงานนี่ไม่ค่อยมีใครลงกับผมเลย หลังคาเนี่ย เฮ้ยเป็นไรวะเฮ้ย เฮ้ยคนดู อ๋อมาละ ถูกแก่ใจ มาดูกันนะครับผมว่าผมจะได้สักกี่คิวบนหลังคาโรงงาน ขอให้มาแบบเป็นฝูงอ่ะ ไม่ไม่ใช่ ไอ้น้ำมันควาย ไม่อยากพูดเสียงดังคนดู เดี๋ยววันนี้ผมจะมาต่อยบนหลังคาโรงงานสองเกม โหอย่างอ่ะผมไม่เคยเล่นอะ นั่งบัลลังก์ไปหนึ่งสเต็ปแล้วก็ ตอนแรกผมจะมาทำคลิปลากหัวแต่ มันไม่ค่อยเป็นใจไง เอ็ม พี มาลากหัวมัน ลากหัวยากเกินไป เอ็ม พี <laughs> ใครที่เจอคนที่ชอบบนลงบนหลังคาโรงงานคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างนะ และถ้าเจอผมบนหลังคาโรงงาน ชกหัวกันได้นะวัดหัวกันได้อะต่อยกันได้อะ มาเลยคนดูมาดูกัน ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับผม ก็จะได้สักกี่คิวเป้าหมายแค่คิวเดียวพอแล้ว หมดทั่วไปไม่ค่อยมีคน ลงบนหลังคาโรงงาน ส่วนใหญ่จะลงแต่พี่หอนากาเพราะเขา ยังไงก็แรงไม่ตกอยู่แล้วอ่ะ อืม มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้ เฮ้ยมีคนลงบอกว่า ไม่มีคนใครลงเลยอะคนดู ไม่มีบอกว่า เฮ้ยมีอยู่มีอยู่ตัวคนดูมีมีมีอยู่ตัวคนดู เฮ้ยเขาไม่ลงอะ เฮ้ยนั่นไงด้านล่างคนดูอยู่ด้านล่างนั่นน่ะ ต่อยกันยับเลยนั่นน่ะสามสี่ตัวเลยนั่นน่ะเจอแล้วไอ้พวกที่ชอบลงบนหลังคาโรงงาน แกตาย เดี๋ยวผมจะใช้สูตรนั่งนะ ชุก อุดมไปแปดสิบคนดู เฮ้ยเจ็บนะ อุ้ยอุ้ยแตกนะ เหลือตัวเดียวพันยาแป๊บอุ้ยมันชกนัดละร้อยเลยอะคนดู เฮ้ย กาเวตอนนั้นเนี่ย มาเลยอย่า เดี๋ยวผมจะเอาสองคลิปแล้วกันคลิปเนี้ย สองตอนแล้วกันนะสองชาติ มาดิผมไม่ย่อผมไม่ย่อมาดิ มาดิ ไอพวกตุ๊ดอะที่ย่อกัน มา ผมจะทำสูตรนั่งตั้งไอวอลเหมือนที่ไอช่องจูเนียร์เทพฟรีไฟนั่งตั้งไอวอลนะเดี๋ยวผมจะชกนั่งตั้งไอวอลมาดิ มาดิมีอยู่สองทุบ นั่ง หืมมาดิ นั่งตั้งไอวอลมาดิมาดิ มาดิ ช่องจูเนียร์เทพฟรีไฟคนดูอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะสองช่องแล้วก็อีกช่องนึงก็คือ ช่อง ไอ ฟิโน่อ่ะ มาดินั่งชก อ่ะ ตุ๊ดนี่หว่า ฉันไม่รู้พ่อ เฮ้ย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  แม่งหนีอย่างเดียวเลยแม่งตุ๊ดคอนโดมันตุ๊ด เฮ้ยจะโดดจะโดด เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะนั่งตั้งไอวอลอีกไงเดี๋ยวไม่อยากเปลืองไอวอลเนี่ยแต่จริงดักได้เลยเนี่ย เดี๋ยว ให้ไม่อยากใช้สเต็ปแล้วเนี่ย กุชา เด็ดกอง เฮ้ยแม่งหยุดสักทีถ้าเวียนอีกรอบนึงไม่ได้ก็คือเฮ้ยได้ละได้ละเริ่มนะเริ่มนะ นี่ไงผิดพลาดเล็กน้อย เฮ้ยอย่าอย่าอย่า เป็นไรวะแค่โหมดธรรมดากระโดดต่อย คนดูลุ้นมาก มาดิมาดิ ย่อย่อย่อก็ได้ อุ้ยสวนมีสวน อุ้ย อุ้ยถึงนั่น โอ้โหย ราชาต่อยอะคนดูไม่อยากคุยเยอะ อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ เล่นให้ได้ที่หนึ่งไปแล้วคนดู ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไร เฮ้ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปเลยคนดู และก็ ตาต่อไป ต่อยบนหลังคาโรงงาน ตอนนี้ก็สมหวังก็ได้สองคิวอะ เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าคุณดูถ้าคนดูชอบคลิปนี้ ถ้าอยากให้ผมทำต่อยบนหลังคาโรงงานอีก ผมขอแค่ สิบไลค์ไป เดี๋ยวผมจะมาทำ จะมาต่อยบนหลังคาโรงงานอีกแล้วก็มาฝึกลากยิงหัว อาจจะทำไม่ค่อยได้ผมให้เวลาคนดูสามวัน ถ้ายังไม่ครบสิบไลค์เดี๋ยวผมไม่ทำถ้าครบเมื่อไหร่เดี๋ยวผมทำ ส่วนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มบัตรฟรีด้วย ไม่เกี่ยว มีบัตรม่วงตอนไหนวะเรา เป็นหนึ่ง สุ่มบัตรม่วงทีเดียวเลย เดี๋ยวมาสุ่มบัตรม่วงทีเดียว บัตรม่วงบัตรม่วงบัตรม่วง นี่ไงบัตรม่วง อ่าบัตรม่วง เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูนะว่าจะได้เกลือหรือไม่เกลือ อืม รอบที่หนึ่งเดี๋ยวผมมีสูตรคนดู ผมขอ หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามแล้วก็กดออกเหมือนที่ผมได้หน้ากากอันนี้ไง ที่ผมสุ่มตอน stream ถ้าคนดูดูก็ ดูที่ใครดูอยู่ว่าเอาใช้สูตรได้นะหนึ่งหนึ่งสองสองสามสาม แล้วก็กดไปที่แต่งตัว แล้วก็กดมาตรงนี้ แล้วก็กดหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามกดไปเรื่อยๆคนดู แล้วก็ออกและตานี้ ของจริง เฮ้ย เฮ้ยคนดูเฮ้ยต้องใช้สูตรนี้นะเห็นไหมเฮ้ยคนดู เฮ้ย คนดูเฮ้ยเห็นไหมผมบอกแล้วหน้ากากไอ้นั่นก็เหมือนกันคนดูเห็นไหมคนดูเห็นไหม เห็นไหมคนดูต้องใช้สูตรนี้นะ เดี๋ยวคนดูต้องไปใช้เร็วๆนะคนดูก่อนที่ จี เอ็ม มันจะแก้นะคนดูเดี๋ยวต้องต้องไปใช้บั๊กนี้นะที่ผมสอนนะ ใครที่ได้ P เก้าศูนย์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะที่ที่ผมทำบั๊กนะ เฮ้ยคนดูดูเอาเองคนดู ว่าผมว่าสูตรนี้มันโหดหรือเปล่าเนี่ยได้ P เก้าศูนย์เนี่ย แล้วก็ได้หน้ากากนี้คนดูนี่ดูนี่หน้ากากนี้ อืมได้หน้ากากนี้ด้วยหน้ากากบาวันอะไรนั่นน่ะผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้จักบาวันเท่าไหร่ อืมสวยมวย มาดู skin P เก้าศูนย์นี่ ดูดิมันโหดป่าวะ ผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นคนเล่น P เก้าศูนย์ เท่าไหร่นะแต่ก็พอได้นะ เฮ้ย อืมน้องน้องผมผมเถียงกับน้องว่าเมื่อวานนะว่า skin นี้มันดีที่สุดหรือเปล่า ผมบอกว่าดีที่สุดคุณดูใครใครที่ว่า skin นี้ดีที่สุดบวกหนึ่งมา และใครที่ใช้สูตรผมเอาไปใช้ได้นะอย่าลืม แล้วก็ยังเหลืออีกใบคนดูใช่ก่อนที่ จี เอ็ม มันจะแก้นะผมบอกไว้ก่อน รอบนี้ไม่น่าจะได้แล้วล่ะคนดู เพราะเดี๋ยวผมจะทำสูตรผิดพลาดหนึ่งสองสองสามสามรู้จะได้ปะนะ กดออก แล้วก็กดเข้าแล้วก็ หนึ่งหนึ่งสองสองสามสาม แล้วก็กดไปที่แต่งตัว แล้วก็เข้าไปใหม่ แล้วก็จะเอา skin แล้วก็จะเอาอะไรก็ได้เนี่ยในเนี้ยเอาของอะไรก็ได้ เนี่ยสามอย่างเนี้ยหนึ่งหนึ่งสองสามสามสาม ก็ออกไป แล้วก็ let go โหม่วงคนดู ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกใบไหม หมดแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ขอสิบไลค์นะอย่าลืม จุ๊กก้พรุ่งนี้นะใครที่อยากได้สูตรนี้ก็อย่าลืมเอาไปใช้กันนะจ๊ะ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็ ตัวลาไปก่อนอย่าลืม